ก็คลองนี้จะเป็นคลองที่สิ้นสุดแล้ว คลองที่สามนะคะ ต่อจากนี้เราก็จะเป็นขึ้นไปน้ำตกชั้นหนึ่งแล้ว จะมีความชันขึ้นมานิดนึง ก็อาจจะเหนื่อยขึ้นมานิดนึง เราเป็นการ เบรกเพื่อให้กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ไม่ไปประชิดกันมากแล้วก็เพื่อให้กลุ่มเราเนี่ยรวมตัวกัน ใกล้ๆกันก่อน แล้วก็ไปต่อ จะไปชั้นที่หนึ่งนะคะที่ผ่านมาเรายังไม่ไม่ถึงสักชั้นนะคะ <laughs> แต่ว่าสนุกค่ะสนุก ยังไม่ได้จิบน้ำเลยคิดดูเออแปลว่า เป็นการเดินที่สดชื่นนะคะ ไม่ร้อนไม่หิวน้ำนะคะ จริงๆ โอ้โห ต้นไม้ใหญ่มากๆเลย โอ้ กี่คนโอบเนี่ยใหญ่มาก เดี๋ยวเราค่อยถ่ายกันตอนกลับแล้วกันนะ ตอนไปนี่ ไปให้ถึงจุดหมายกันก่อน แล้วขากลับก็ค่อยบันเทิงนะ ตอนนี้มุ่งไปสู่เส้นชัย กันก่อน จุดเช็คอินนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เรามีคนเข้าไหมไม่มี เราจะเข้าไปอยู่ในราก ต้นไม้ค่ะนี่สาธุ ขอโทษนะคะ หนูถ่ายภาพหน่อยนะคะ อุ๊บ แง่ จะเดินเจนเจน นี่
เดี๋ยวเรารอท้ายขบวนมาถึงนี้เราค่อยเดินต่อครับ
ค่ะ พักก่อนกินน้ำกันก่อนดีกว่า
เราเพิ่งข้ามคลองสามมา ตรงนู้นเอง เจ็ดครับ ครับข้างบนมีมีเซเว่นไง
ข้างบนมีเซเว่นนะคะ ไปกันต่อแล้วนะคะยังไม่ถึงชั้นหนึ่งเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะรองเท้า
ใส่สบาย
ใส่สบายนะคะคู่นี้กี่บาทคะ
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยค่ะที่ด้านล่างนะมีขายจำหน่ายด้วยนะคะ
พร้อมจริงๆนั่ง
น่าซื้อกลับบ้านนะเนี่ย
ก็บอก
ทางดีไปเซเว่น แต่เซเว่นที่นี่คือ น้ำตกโกรกอีดกชั้นเจ็ดนะคะเริ่มมีขึ้นมีลง เรียบน้ำตกเลยนะคะ เดินก้าวทีๆอ่ะ เวลาขึ้นนะคะ โป่งออกมาก็ ชื่นใจ ว้าวเจอน้ำตกแล้ว น่าจะเป็น ชั้นที่หนึ่งหรือเปล่า มาถึงแล้วนะคะชั้นที่หนึ่งแต่ว่ายังไม่อนุญาตให้เล่นน้ำเดี๋ยวค่อยเล่นตอนขากลับนะคะ อันนี้ก็เดิน ผ่านไปโอ้โหเย็น ว้าวถ่ายภาพได้ โอ้โห เย็นมาก ไม่ได้เล่นน้ำค่ะถ่ายภาพเฉยๆ สวยมาก เราประวิงเวลากันมากนะคะยังไม่อยากไปเลยนะ แต่ก็เดินระวังด้วย ให้กระเป๋าเก็บนะ เป็นยังไงคะไม่ไปต่อเหรอคะ นั่งพักเหรอ
ค่ะไม่ไปแล้วค่ะ
อ้าวทำไมอะ <laughs> โอเค ถ้ามีแรงตามมานะ โอเค โอ้โหสูงจริง ไป นะคะน้องเขาก็ไม่ไปแล้วนะ ก็นั่งรอ เดี๋ยวกลุ่มแรกเป็นไงคะ มีหนึ่งท่านไม่ไปเหรอคะ
ครับ
บาดเจ็บหรือเหนื่อยคะ
อ๋อเขาเดินไม่ไหว
เดินไม่ไหวนะคะเหนื่อยนะคะ
เดินไม่ไหวก็ไม่งั้นนะไม่ขึ้นครับเพราะว่านี่ยังไม่ได้เรายังไม่เรายังไม่ถูกเลย
ใช่
เรายังไม่ทันเรายังไม่ทัน
ใจต้องพกใจมานะคะ
มันก็ต้องมีทันอย่างนี้ครับ
นอกจาก นอกจากร่างกายที่แข็งแรงแล้วเรายังต้องพก ใจที่สู้กันมาด้วยนะคะ ไปตามพี่เข้ามา ถ้าเป็นเมาส์เดี๋ยวเราไม่ไหวเราก็นั่งตรงนั้นแล้วกัน <laughs> ฮึบ อ่ะเก็บกล้องกันได้ละตรงเนี้ย โอเค ไปตามพี่ไกด์ไป ก็เป็น หิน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  นี่นะคะช่องนี้ช่องนี้เดี๋ยวขากลับ เราอดใจไว้ก่อน ชั้นที่สองแล้วจ้า ไปต่อนะจ๊ะโอ้โยโย โอเค ตกตกดก ชั้นที่สอง โอเคเก็บมีเชือกให้นะคะ ฮึบ อืม เชือกให้ตายอะฮะ ไปนะคะจากชั้นที่ สองที่จะไปชั้นที่สามนี่เริ่มแล้วนะคะมี บันไดลิงให้เราแล้วบันไดลิง เป็นเชือกนะคะดึงตัวขึ้นมา ขาขึ้นเนี่ยยังโอเคแต่ขาลงนะ ก็จะระวังลื่น เพราะเป็นเส้นทางที่เราต้องต้องกลับทางเดิมด้วยนะคะ ได้เหงื่อแล้ว เหงื่อเป็นเม็ดเลย อยากจะเล่นน้ำตกมาก นี่ก็เปียกไป เกือบน่องแล้วนะคะ ไปชั้นที่สาม ชั้นที่สามเป็นไง นี่นะคะ มีป้ายทางขึ้นอยู่ ให้ตรงนี้ จะได้ผ่านน้ำตกกัน ว้าวเย็น สายเชือกด้วย อุ้ยเย็นสบาย เย็นสบายเลย ว้าว เหนื่อยยัง คุณมานายเหนื่อยยัง ยังไม่เหนื่อยนะคะยังไปได้เรื่อยๆ ถ้าเดินน้ำตกมันจะชื่นใจนะ แต่ก็ต้องอ่าเซฟ อ่า ขาเราด้วยนะ เดี๋ยวตะคริวชักขึ้นมาจะยุ่ง อยากเดินปีน โอเค ขึ้นจากเส้นน้ำตกมา เดินไป เป็นหินหมดแล้วนะตรงเนี้ย ค่อยๆเดินนะ แต่ข้อเท้ามันจะพลิกขึ้นมา ตั้งใจเดินก่อนนะจ๊ะ ตันขึ้นไป เหงื่อเริ่มหยด แต่ยังไม่หอบนะเออ เห็นว่าหัวใจเรา แข็งแรง ถึงตรงนี้สวยมากเลย <laughs> ชอบจะนั่งลงเลย เห็นไหม ให้นั่งให้นั่ง พุทธาพุทธา อึ๊บ โห ช่วงนี้ใช้ วิชาลิงกันก่อน ให้เขาไปก่อน <laughs> เชิญก่อนเลยค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ตรงนี้สนุกนะคะ จุดนี้สวยเลยนะคะ วันนี้น้ำไม่แรงนะคะเขียวโหสวยมาก นู่น ไปเย็นขึ้นไปนะคะนู่นเลย โอ้สวยจัง
ได้ครับได้แต่เวลาขึ้นก็จะขึ้น
ว้าว ตรงนี้ชั้นที่เท่าไหร่คะเนี่ย ชั้นที่ห้าแล้วนะคะจากชั้นนี้ก็คือว่าจะ ชันแล้วนะคะจะชันแล้วโอ้โหนู่นขึ้นมาอยู่สุดนู่นเลย ค่อยๆไปนะคะกว่าจะถึงข้างบนก็น่าจะพักประมาณสิบห้ารอบ